โอ้ยไฟลุกเลย
เบื้องต้นนะครับมองจากสายตานะครับมามองเห็นผู้เสียชีวิตแล้วครับหนึ่งรายนะครับ สองรายเหรอ
ตายสองคนมอไซค์ตายไอ้คนขับออกไม่ทัน
ไหนอยู่ไหนพี่อ๋อสองรายเหรอ
ขวามือ
เบื้องต้นนะครับสองรายนะครับสองราย ถนนพระรามสามนะครับใกล้เคียงวัดปริวาส ช่วงบริเวณเกาะกลางนะครับ ยังไม่ทราบว่าไฟไหม้นี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่มีรถน้ำนะครับ
ทำไมหัวนี้ก็ได้
คันนี้เข้ามาไงครับป้า
ตอนป้าได้ยินนะนะป้าเปิดช่องโป่งแล้วแต่ยังเปิดไม่หมดอะเปิดแต่ช่องโป่ง
ครับ
มันชนแน่น่ะนะลูก แท่งปูนเลน บี อาร์ ที อ่ะแล้วมันก็พลิกคว่ำแล้วมันก็ระเบิดรถไฟลุกน่ากลัวมาก
ครับผม อืมแล้วคนคนขับนี่กระเด็นออกมาหรือว่าไงครับเขาหนีออกมา
คนข้างนะ
ครับ
ไอ้คนขับมาตายอยู่ในรถไงไอ้คนข้างกระเด็นออกมาก็ตายอยู่ข้างข้างทาง
อืม
สองคน
ผู้ชายทั้งคู่
ไม่รู้ป้ามองไปอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยไฟลุกน่ากลัว
แต่ชนดังเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ไฟลุกแรงมากลุก
อืม
ลุกแรงน่ากลัวแต่ป้าเปิดบ้านแล้วป้าป้าจะ หกโมงห้านาทีอ่ะ
ครับ
เหตุการณ์เนี่ยเพราะป้าลงมาตั้งแต่ตีห้าปั๊บป้าดูข่าวข้างล่าง